เดี๋ยวหุ้ยแต่เนาะนั่นละย่าก็ว่าจังซั่นล่ะคือเนื้อปลาแซลมอน
คือปลา แซลมอนเนาะ คือปลาแซลมอนหน่อยเนาะ
เสือเงามันหนีนั่น
โอ้มันสิได้เติมปลาแดกพอหน่อยอยู่ติฮะ
ว่าแล้ว ไปเบิ่งหมอลำก็บ่ได้เบิ่งซั่นล่ะมันหยังมาปุ๋ยเวจังซั่นว่าปุ๋ย
เอามงสั่นบอกว่าเป็นหมก
พี่น้อง จะแซ่บคัก
ป๊อด
หอมห่วยๆ
เนื้อมันเด้งดึงดึงดึงเลยพี่น้อง
เอา
โอ้โห ครับ
แซ่บ สวัสดีตอนบ่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยลงแน่สีฟ้าสมาก่อนใหญ่คักแท้ มันจะตกมาเร็วๆนี่ล่ะมันสิตกบ่บ่ ฟังเบิ่งก่อนว่ามันสิตกบ่ ถูเตรียมเอาถ่าน โอ้เอาอันเตามาไว้ว่าสิดังไฟเอาอัน <laughs> ถุงปุ๋ยมาห้อง ว่าบ่ให้มันอันนั้น
มันเปียกติหยามันซุ่มบ่
แม่นยานแต่ก็แล้วห้องร่องเบิ่งสิดอกต้องเฮ็ดร่องเบิ่ง
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
กินสิให้เฮ็ดแนวกิน
มื้อนี้ว่าสิหมก ปลาบึก หมกปลาบึกพี่น้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะเนี่ยปลาหมึก
จ้า ปลาบึกงามงาม
ใหญ่เนี่ยงาม
ปลา
เอาเสียงหยังล่ะแม่สิน
บังไฟหล่นตะกุก
อ๋อเสียงป่า
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวจังไดกินล่ะบ่ปุ๋ยมางามคักแท้ป่า
ไว้13 กิโลไม่ใช่ตัว
ปลาเบิ่งเนื้อเบิ่ง
ปลาบึก
ปลาบึกเย่
เนื้องามคักเนาะ
อันนี้เป็นอัน ไตพุงมัน
หมองพุ่งหมองท้องมันไหมหมองมัน
มองแบบว่าย่างเสียบเลยไหม
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอยู่ไกลๆก็เนี่ยงามคัก
ว่าสิหมก งามคัก
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งไปพี่น้อง
งามเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆจะมา เดี๋ยวหุ้ยแต่เนาะนั่นล่ะย่าก็ว่าจังซั่นล่ะคือเนื้อปลาแซลมอน
คือปลา แซลมอนเนาะ คือปลาแซลมอน
แต่ว่าแบบนี้หมกก็สิแซ่บเด้เนาะแม่วันศิลป์
หมกว่าสิหมกเลยจ้ะพี่น้อง
อ๋อแม่วันศิลป์สิห
หมกปลาบึก
มกแล้วก็ต้มหัวมันแม่นบ่
ต้ม หัว
ส่วนหัวมันสิต้ม เดี๋ยว
หัวก็มีแต่หมองกินเด้พี่น้อง
หัวเฮาแช่น้ำไว้อยู่
ตัวใหญ่ค่ะอีหลี
ทางนั้นแม่วันศิลป์กำลังซอยอันตะไคร้ใส่
ตะไคร้
ตำใส่หอมๆพี่น้องนั่นแหละ
ตำเครื่อง
ตำเครื่องซะก่อน
ทำหมก
เดี๋ยวให้แม่วันศิลป์ตำก่อน
ฝนลิ้นฝนลิ้น ฝนลิ้น
น้องไอ้กับแม่วันศิลป์ซอยกันเรียกผักหอมจ้ะ
นี่จ้าแม่นางไงจ้า
เตรียมเคียงสิหมกปลา
ปอกหอมเตรียมเคียง
ตัวมา
แม่วันศิลป์
โอ้เสียงฝนมาแล้วพี่น้อง
เอาให้มันมาเนี่ย
ได้กินบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มันมาซุ่มให้ซุ่มเนี่ยเอา
พูดล่ะมันอยู่ทางพูดล่ะ
มาพี่แม่
ทางโคกกระบง
ตกมาใส่เข่าห้อง
ตั้ง
ฮะ
เอา
ตกมาทางบ้านเฮาพี่แม่
ยาเฮ็ดแหล่ทางนั้น
นั่นน่ะ
เห็นใบตองสิมาหมกปลา
คือได้ดอกพี่น้อง
ทางในบ้าน
ปลาแม่พี่น้องมางามคักแท้
งามค่ะ ปลาบึกตัวใหญ่
ปลาบึกพุ่นนะ
ปลาบึกกันลงๆทำเครื่องพริกแห้ง
นี่ เครื่องเฮา เครื่องเน้นๆ
หอมแดง ตะไคร้ เครื่อง
มันยังเดี๋ยวต้มหัวมัน
ต้มหัว
หัวนี้เฮาสิต้ม
ต้มโค้ง
ฝนก็ตก สิแห้งหรือบ่แห้งกำลังลุ้น
หันไปถ่ายแล้วเนี่ย
กันอยู่นี่ล่ะพี่น้องว่าฝนสิแห้งหรือบ่แห้ง
บ่แห้งดอก
ติ
เนี่ย
หมดแดงจอ <laughs> บ่ยัง ยังออกมาซะพี่น้องหมดแดงจอ
อยู่เถียงนาเฮาเนี่ย
เรียบร้อยแล้วบ่
ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เราจะมาปรุงเด้อจ้ะบัดนี้
เขือลงไป เผ็ดบ่ล่ะ
สามใหญ่ๆมันบ่เผ็ดดอกปลาบ่แม่นน้อยๆเด้เนี่ย
ติ
สามบักใหญ่ใส่ไปเลยเครื่องหลายๆ เน้นๆมันจั่งหอม ไปเลยย้านแต่มันน้อยไปพุตัวนี้ของสามปลาเฮาแนวแม่น <laughs> สามปลาเฮาพุ่น
วางสั่นติหยัง ผงชูรสนี่ ซ้ำใหญ่ติผงชูรสนี่
เน้นๆลงไป เพราะว่ามันสามใหญ่ เดี๋ยวมันสิกินมันนัว
จังหน่อย
เต็มซ้ำพุ่นเนาะพี่น้อง
ซ้ำใหญ่ ปลาตัวบักใหญ่ นะ พี่สา
โอ้ย
13 โล
ปวด ลำเล็กหน่อยผู้หนึ่งผู้ต้น
แต่ว่ามันสิหลายกว่านั้นว่าแต่สั่งมันเก่าแล้วมันแข็ง สิ20อยู่ดอก
แดก
พอไป
หน่อยใส่เดิมใส่ลงไปสีนัวๆ ปลาลงไป
ปลาไม่เกียบ โดด
โดดต้องไปพร้อม เราไปตองมาสิพ่อบ่ปุ่นเดี๋ยว ปุ่นเห็นบ่มันว่าหน่อยได้ปลาพุ่นน่ะเครื่องเฮามัน
เดี๋ยวไปตู้ มันบ่หน่อยเนาะ โอ้ว่ามันสิได้เติมปลาแดกพอหน่อยอยู่ติฮะ
นั่น เพราะว่าจัง เติมตัวเฮาเพิ่นเพราะว่ามันปลามันหมอได้ไปหน่อยน้องซ้ำเลยบัดนี้
คิดว่า เป็นซ้ำผู้ลูก
เป็นซ้ำพุ่นน่ะ
กินได้หลายเหี้ยนพุ่นนี่พี่น้องหลายขาบพุ่น เติมปลาแดกอีกก่อน
เติมลงไปขาดบ่ได้แน่แซ่บแน่นัวก็เดี๋ยวพอหน่อยใส่เดิมลงไป ไม่อีกครับพี่หนึ่งพุ่นน่ะ
กระปุกละ105 บาทเด้อพี่น้องเด้อ เลยสนใจกัน
เปิดขึ้นหอมห่วยห่วย
แม่น
เอาไปตื้อใส่ไป
ถูกต้องว่าละพี่น้อง
<laughs> ขายของเปิดถึก
105 บาท เยอะ
ขายของเปิดถึกนี่ยากแล้ว
เยอะไกลของเพิ่นขาดตื้นบ่ได้เด้
ขายขาดทุน สารบ้านดงน้อยคือว่าต้อง5 บาทติ
มันแม่นบ่หั่นน่ะเฮา
<laughs> แม่น
แม่นบ่ กระปุกละ105 บาทบ่ปลาแดกพอหน่อย
ประเดี๋ยวพอหน่อยใส่เดิม
แม่น
เออว่าถูกต้องอยู่ว่า
<laughs>
สวัสดีครับวัยรุ่นครับก็อีตื่นพี่น้อง
ขายของบ่ถูก
น้องก็อีตื่น
งานขายของบ่ถึกมานะ
พักผ่อน
โอ้ พักผ่อนหย่อนกระยา ไปเลื่อนสาก็เลยเมื่อยเลยนอนฟ้าตะก้อยแซ่บแท้
โอ้ย
เอาทำไมน่ะ
เนี่ยงามอยู่
คักปานหยังดอก
สิบ่คักว่าหยังดิติ
อย่างข้างพุ่น
ปวดของแม่พี่น้อง
โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาจุ่มมึงสิบ่ปวดโลดติ
แล้วมื้อคืนพากันจุ่มจนว่าพี่น้องมาบ่แม่นหน่อยๆก็ยัง
บ่เบิดเลย
บ่เบิด
เดี๋ยววันก็บ่ยิ้มเฉย
ก็ว่าเหลียวดีว่า
กิน
เอา เถียงหน้าหน่อย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
เถียงหน้าหน่อยเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เสียงหน้าหน่อย
คอยนั่ง
<laughs>
เสียงหน้าหน่อยค่อยอาย
คอยไอ้
โอ้ ค่อยอายเด้อ
อายได้บัว
ไอ้ได้
<laughs>
ค่อยอายได้บัว
ก็สิมีอายเดียวตัวเขาเจ้าสิเอา <laughs> น้อง
เอามันสิแซ่บ
อายแออายแอตัว
บอกแล้วติ
แซ่บ ซิมมึงแล้วแซ่บละ
เอา เสียบไป
แซ่บแล้ว
เอาเวลาหมกแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง
ว่าปุ๋ยหมกนะ
ว่าคุยสิหมกกัน
หมกใหญ่คักเลยล่ะมันใบตองหางน้อย
มันสิแตกเด้
ตองน้อยๆเนาะ
ใบตองหางน้อยบ่แม่นหยังดอกว่ามันแตก
ได้บ่
ใบตองมันสิน้อยยาบ้าน
แตกไปแตกมาเขาหมกหม้อซะเปียงซั่นตั่ว
<laughs> หมกหม้อตะเปียงติ
แม่น
มา
หนังมันยำกรุบกรับกรุบกรับดีๆเดะ
ติ
เฮ็ดหมูเอ้ยเฮ็ดปลาจุ่มเมื่อคืนเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอิหยังนี่
เอามื้อนี้กินหมกไปก่อน
เข้าเจ้าจังได ผู้ใดเฮ็ด
เจ้าเฮ็ด
ฮะ
เขาเจ้า นำหมู่นี้ล่ะ
พระเจ้ากิน
เข้าเจ้ากิน
แม่น
ผู้ใดเป็นผู้เฮ็ด
หมกไป ไปเบิ่งหมอลำก็บ่ได้เบิ่งซั่นล่ะ มันหยังบ่ปุ๋ยเฮ็ดจังซั่นบ่ปุ๋ย
เอาหมกสั่นบอกว่าเป็นหมก
บ่
เอาสิหมกจัง
ติโอ้
โอ้
ซั่น
ย
ยเนาะพี่น้อง
แต่
ก็บ่
ภาษาไทย
อุตส่าห์ไทย
อย่างดี
โอ้ย
อย่าง
พี่น้อง
เอาใหม่ก็ได้
มันว่าแม่นหมกปลาซิวเด้
บ่แม่นหมกปลาซิว
เอาใหม่คัน
หมกปลาดุกใหญ่เลยนะ
ว่าหมกไปปิ้งเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย
หมกตั้งวัน
หมกจังสี่ได้เด้อนะ
เอาอุ้งปุ่งนั่นเห็นบ่เอาเฮ็ด
นี่
เอาใหม่คัน
เอาซึ่งมาบ่ได้ โอ้ยอุตส่าห์เบิ่งอย่างดีพี่น้อง
เอาใหม่ก็ได้พี่น้อง
เอา พอหน่อยเด้
บ่เหลียว
ปันกันไปกิน
สิบ่สองครึ่งพุ่นติเนาะ
แรงพร้อมเด้
สองสั้นพุ่นแล้วจังสิได้
อันมกนี่มกหน่อยๆเอาคอกนี่
มื้อเช้าหมกอั่นปลาซิวซะโอ้ข้อยเหลียใจ
เอาไม้มายานะ
ก็สะอื้นทบๆอยู่
เป็นหนังแซ่บหลาย
ปลาซิวอยู่ไสล่ะ
แซ่บปลาซิวแม่ไข่ๆ
อัน
เอาเดี๋ยวไปให้ย่าม่วนหมกหนึ่งอยู่เด้
คิดพ้อผู้เฒ่า
ยาได้ซิมอยู่
มันบ่อันแหย่เนาะมันเนาะ
โอ้ยมันบ่ตู้
นี่เด้
เรียกว่าตัวมันเด้ตัวบ่มันว่าอย่ามาติดด่างเด้อก็เลยว่าจั่งซี้
คน
ผักเนี่ย
เห็นแล้วมกหน่อยๆงามๆ
ประตูมีตู้เฮ็ดงามจ้ะ
งาม
อึ้งบ่ออกติ
นั่นใบตองดีก็ได้งาม
โอ้ย
งามไปยายน้อง
ใบตองบ่ดีเฮา
เอามันออกแค่นั้นเหรอมันสิออกอีกว่าหยัง
จังล่ะ
ออกเทียนหนึ่งเลยเอาเทีย
มันออกรอบสอง
สิออกแต่ทางเฮาเหรอบัดนี้ทางเฮาท่านออก
พี่น้อง ออกมาแก่งๆคือจังอันนั่นแท้
เฮาคือ
ออกจากเทียงหน้า
มันก็สิ
ผู้ดังไฟห่มก็ดังไฟ
อยู่โลกโลกเฮาไปเก็บเห็ดนี่เด้บ้านเฮา อัน
<laughs> ดังไฟห่ม
อ๋อปุ๋ยว่าไฟบ่ลุกได้วี่มัน
อ่ะ เอารีบไปคัน
ล่ามยากค่ะ <laughs>
โอ้ อันล่ามไปหญ้าน่ะลูกวาบก็สิแล่นหนีบ่ทันเนาะ เบาๆจักหน่อย
อยู่เจ้าก็เฮ็ดงามอยู่
เป็นจั่งใดบ้าปุ๋ยได้หลายแล้วติ
นั่นล่ะ
ไล่ไปเอาตองมาอีก
กำลังหมกอยู่ดีไล่กันไปเอาตอง
กำลังเฮ็ดได้งามแม่นบ่อ้วนกำลังมีได้หมกงามนำหมู่แล้วไปเอาตองตัวว่าสิบ่หลายปานนี้เนาะก็บ่ได้ตัดมาหลาย
หมกบ่คือบ้านคือเมียงเขาแหม
บ่คันมกนี่ยาพ่อพัดพ่อพายอยู่คันห่อข้าวต้มนี่ยา บ่ค่อยเป็นปานใดดอก
พู้นเห็นบ่
ไปหมกงามอยู่ดอก
เออ
เข้าใจแล้วไป
โอ้ย
ไปตองนำแหน่
เซ็งเลยไปเอาตองอีก
ขาดเจ้าบ่ได้เด้
มันซ้ำใหญ่ มันหยังดอกมันซ้ำใหญ่
เหลืออีกบักหลาย
โตใหญ่มันโตใหญ่
ตัวใหญ่
ประตูบ่มีติ
ส่วนหนึ่งเด้นี่
เราได้เต็มซึ่งแล้วมัน
เอา
ไปข้าง
ไปข้างขา
หมอไว้ข้างซึ่งแล้วปวดบัวแล้ว
น้อง ข้างซึ่งขา
ทางนี้สิต้มยำพี่น้อง
ทางนี้ตรง
ข่าตะไคร้หัวหอมลง
หัวปลา โอ้มันยังได้พี่น้องเว้าก็บ่ได้ควร
ปลาตัวเดียวกันนี่ล่ะได้เทิงต้มเทิงหมก
<laughs> ควร อันหยังในควนนี่เว้าบ่ทันได้ <laughs> ควน
คนก็มีแนววี่อยู่
<laughs> มาบัดนี้พ่อบ่บัดนี้
เอาหางตองใส่โหลดบ่หมดดอก
<laughs> เอาหางอันหมกใหญ่ๆโลดติบ่าปุ้ย
โหลด
เออ
ล้นก่อนที
เฮ็ดหมกใหญ่ๆจักหมกโลด
บ่หมอดของเราตีเราคุ้มดังจนดังซ้อม
ไปพุ่นเตาพุ่น
<laughs> หายใจบ่ได้ก็เลยหยับออกมา
เตาพุ่นเตานี่เอาก็ลูกเนี่ย
เอามันสิล้นมาได้
ขามลงพี่น้อง ลงพี่น้อง หัวปลา ปลาบึกเด้เนาะเพิ่นเอิ้น
สีงามคัก
ปลาบึกอลังการงานปลาบึก เอาสิเนาะ
ต้มกับหม้อใหญ่ๆเลย
จังน้อยก็ไปเก็บเห็ดตัวเฮายิ่งนง
บอกพ่อใหญ่นงมาหับเด้อ บ่ได้ฟันเห็ดออก <laughs> พี่น้อง อยากไปเก็บเห็ดแห้ง
หอข้างซ้ายไปเลย
มื้อนี้สิต้มใส่ปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิมจ้ะ
คุณแล้ว
ปาด ต้มปลาใส่ปลาแดกบองพุ่นติ
โอ้ยลองเบิ่ง
เอาเคยเห็นแต่ใส่แจ่วแมงดามันใส่ปลาแดกบองพร้อมติพี่น้อง
แซ่บเด้ แม่น้องไผก็แต่กี้ก็บ่เชื่อบ่าวแอคือกัน
บ่ายละเฮ็ดติ
แม่น <laughs> บัดนี้เลยไปต้ม
<laughs>
เอ้าแซ่บของเราตัวซั่นน่ะ
สุด โอ้
มันนี่ก็สิแซ่บคือกัน
แม่น
มาแอแล้วอยู่ผู้เดียวแล้ว
นี่ก็สิแซ่บคือกัน
เอาสิขาดหาเครื่องหลายแล้วก็
<laughs> ต้มใส่ปลาแดกบอง
ปลาแดกบองพอหน่อยซอยเดิมลงไปเลย
จกเลยแม่นบ่
อ๋อ
ความนัวอยู่ในปลาแดกแล้ว
ความนัวแต่ว่าเราก็ได้เติมอยู่
แม่น
จิ
นิดหน่อยจ้ะ
เพราะมันมีน้ำเนาะ
ใส่อีกจักหน่อยกันเด้อ
ลงไป มันมีข่าตะไคร้เต็มเลยเด้ในอันปลาแดกบองเลย
ครบทุกอย่าง
หอมทุกอย่าง
คนๆน้ำจักหน่อยจ้ะ
หอมกระเทียม
ให้มันละลาย
เสียบอีดีละพี่น้องหอมห่วยๆหรอ
นี่จ้ะ ผู้ใด อยากซิมก็ลองสั่งเอาเด้อจ้ะ
ลองใส่เบิง <laughs> ลองต้มใส่เบิง ต้มเบิง
ปวดน้ำแดงองตรง
ปรุงเพิ่มไว้ให้นี่
เพิ่ม
ที่มันมาปรุงเพิ่ม
อย่างละหน่อย
ต้องใส่อย่างละหลาย
ชูรสจ้ะนี่
ชูรสลงไป
เกลือ ใส่หน่อยๆไว้เบิ่งกัน น้ำปลา ปลาแม่เกียบไก่หมดแล้วนี่
ไปบัดนี้
พอแล้ว
เสียบอีหลีตัวพี่น้องบัดเนี่ยเปลี่ยนสีแล้ว
เห็นบ่
โอ้ย
น้ำแดงองตรง
หอมเครื่องสมุนไพรในอันปลาแดกบอง หอมห่วยห่วยขึ้นมาเลย
บ่ถูแขนนำ
คุณพี่น้อง
โอ้ยพี่น้อง มันจะแซ่บคักเบิ่งในพุ่น
ต้มเปื่อยๆอยู่พี่น้อง
เนื้อปลา สีงามคัก
พริกพริกพริก
อ๋อเอาตัวไทยลงหอมๆลงไป แม่นพ่อเอาแม่นบ่บ้าปุ๋ย
นะ
ป้าเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
ไปโคงเลยเฮาบัด
มาเบิ่งหนึ่งมกปลาเฮาพี่น้องสุกไปบัดนี้เปิดเบิ่งกันนะประตู
อันสันล่างเฮาใส่ตะกอน
นี่ เอาไปเปิดเบิ่งกันนะมันสุกไปบัดนี้
พี่น้องครับไม่ตู้ว่าหมกของบ่าวปุ๋ยพะนะ
เปิดเบิ่งกันนะมันสุกไป
คือหอมแท้เนาะ
หมกของไปก็ว่าแต่มันสุกก็กินได้หมดแล้วพี่น้องบัดนี้เอาพูด
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหพี่น้องครับเดี๋ยว
ฮ้อนเห็นบ่
หอน
มือ
สุกบ่ สุกปานยัง
สุกแล้ว
ปุ่นแล้วโอ
ซิมกันไห้นปุ้ย
ยเป็นตาแซ่บคักแท้เอา ซิมหม้อนั่นแล้วมาซิมหม้อนี่
ปาดคือหอมแท้
ปอด
หอมห่วยๆ
เนื้อมันเด้งดึงๆๆเลยพี่น้องครับ
ตอน
เป่าเนี่ยล่ะ
แรกว่าหิวข้าวเธอกินก็หิวเลยพี่น้อง
นอกยาข่อยวางซั่นล่ะ
เอา เอา
หอมหอมหอม
โอ้โอ้ฮ่าฮ่า ครับ
แซ่บสุกแล้วเห็นปะ
ครับ ครับครับครับ
ปองปองปองหัวนี่
ครับครับ
พี่น้อง
มาเด้อเสียน้อง
กินต้มหัวปลา
ต้มหัวเปื่อเจ้า
หอดย่ำมันเก็บเห็ดแล้วเด้อเอิ้นแน่เด้อไปเก็บเห็ดน่ะ
มาหับแน่เด้อ
มาหับแน่เด้อ ข้ามีรถพาไป
อย่าพาไปแตะดึกเลยล่ะ
ใช่เลยว่าโอ้
พาตุข่อยลงโคกอีก
คุณบอกว่าเสียกูแอลไว้วะ
หอมห่วยห่วยอยู่
สุดยอดเลย จะรู้จะได้กินบ้างสามมื้อ
หมกพี่น้อง แกงหมกปลาเฮา แต่แซ่บคือกันนี่
ฝนตกแล้วเอา
อันละสองหมก
เอาเฮ็ดออกตัว
เลิบ
นี่
เอ้ย
เฮ็ดออกขนาดว่า
ฮ้อนคักเป็นหยังแล้วกิน แต่ว่าตอนนี้กำลังแดดกำลังออกแล้วพี่น้อง มองหันฝนตก
บ่ฮ้อน
ย่านฝน
บ่ฮ้อนดอกอากาศกำลังดี ยามแลง
ลมเย็นดีดีติ
มื้อแรกตกลง
สบายสบาย
แม่นสบายสบาย
มาในแม่ฝนนะ
กำลังสบาย
เย็นสบาย
น้องไปก็ว่าสบายอยู่นี่เฮียก็แตกแล้วที
เอาคือบ่เปิดพัดลม
เอาเฮาฮ้อนก็อย่าว่าฮ้อนแม่เนาะบอกว่าเย
อย่าไป็เปิดมันสิเย็นก่อนได้กิน
น
เย็นบ่ได้แล้ววังเฮียเด้อพี่น้อง
น้ำเนี่ย
เว้า ตัวบ่ได้แม่น้องไปเบิ่งแม่น้องไปโลด
มันเย็นสบายเห็นบ่
เย็นก่อนได้กินสิเย็นก่อน
มาเด้อจ้ะบัดนี้ กินหมกปลาน้ำกัน ทางนี้ต้มปลา กินกับแจ่วบองพอหน่อยใส่เดิมคือเก่าล่ะจ้ะต้มก็ต้มใส่แจ่วพอหน่อยใส่เดิมคือเก่า เนาะ แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้ะ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเลย กินข้าวกินน้ำ
กินจนว่าสิ
มาครับกินข้าวสวยเหมือนกัน
กินจนสิเบิดแล้วพี่น้อง จังได๋นั่น
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแม่คันจ้ะ
ยังได้ต้มปลา
แซ่บคักแล้ว
แซ่บแล้ว
สูตรนี่นี่ โอ้คักอีหลีเด้
แซ่บจะมาหมดถ้วยแล้ว
นำ
ว่าข่อยตัวบ่บัดนี้
หมก ก็หมดเลย
ใส่แก้วแมงดาปะหน่อยโอ้ใส่แก้วปลาแดกบอง
ยอมรับอยู่ ได้ยินแต่แม่น้องไผเว้า
ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง
เครื่องสมุนไพรแหมมันออกเครื่องสมุนไพร สดมาได้ก็
ฮ้อนมานั่นจิ
แซ่บแซ่บจนน้ำมดถ้วยแล้วสิว่าสินั่นได้พี่น้อง แล้วน้ำบกแล้ว สดคักเลย
หมกก็แซ่บ
เตรียมมันก็กินได้เจ้าพะยุน
หมกก็แซ่บบ้าปุ้ยหมดจักหมก
เจ้าแซ่บบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
สามหมก
สามหมกเลย
ผู้เดียว
เอาเลย
มันแซ่บกว่ากิน
สามหมกเลย
ที่มึงหมกคนน่ะบ่ใส่ปลาแดกบองตัวนี้
บ่ หมกมันใส่ปลาแดก
แซ่บ
เป็นไหน
โอเคแซ่บ
หมกก็ใส่ปลาแดกตอน ต้มก็ใส่ปลาแดกบอง
แม่พี่น้อง
น้ำแดงองตรง
ตัวน้ำ
กับแซ่บแน่
แซ่บดี
บ่เสียก็จังปลาแดกบอง
ไปต้มร่องมึง
ใส่เบิ่ง
ต้มร่องมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใส่เลยตัว
มาเด้อ ลูกสาวอันอยู่อันน้องพอกอยู่บ้านปลาโดทำงานอยู่โรงเรียน กินเขาก็หมกปลาเด้อมื้อนี้
มาเด้อเจ้าของปลา
ลุงน้อง มื้อเช้าเราโทรมาหาแม่ลูกสาวแม่บ่ปุ้ย เบิ่งว่าเบิ่งเฮาเพิ่นมักชีวิตแบบเฮา มันบ้าน
เพิ่น
แล้วบ้านเฮา
บ่แม่นมันมีลมหายใจอยู่ในเมี่ยงตัว
เดินว่าเพิ่นน่ะใส่ชีวิตอยู่ในตลาด
ตลาดก็ตลาดจังซี่
เพิ่นก็เลยมักแบบว่า
บรรยากาศบ้านนอก
ชีวิตบ้านเฮา
อยากมาหากินเฮา
ชีวิต แม่น ที่เฮาไปหาอยู่หากิน
ขึ้นกับอันเฒ่าแก่ยวนทวัดดินแดงที่ขายอันอาหารทะเลอาหารพวกไก่พวกหยังโยนทวัดดินแดงอยู่ เป็นจังซั่นล่ะเขาเจ้าก็สิบ่ใครได้ไปไสเขาเจ้าก็สินั่งเบิ่งคลิปแหน่เวลาว่างนั่นน่ะ
เจ้าก็ขายของ
ชีวิตมันสร้างมาให้เป็นจังซั่นเนาะเฮานี่ก็คือเพิ่นสร้างให้เฮามาหาอยู่หากินพี่น้อง เพิ่นสร้างให้มาอยู่ค้าขาย
เฮาได้กินของธรรมชาติ
เฮาได้มาหาอยู่หากินเอา
ใส่กำพร้อมแล้ว
น้องเพิ่นเลยนั่งซื้ออยู่ซื้อกิน
ของไผของมันเนี่ยปุ้ย
แนวมื้อนี้ติ
กำกัดกำแหน่กำจนบ่แบพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
นะ ชีวิตเพิ่นสร้างมาให้ให้มัน อยู่แบบ
แนวมันแซ่บ
การกระทำ
เฮาดีใจเนาะ
ดีใจยังไม่ถูก
ไปหาอยู่หากินเพิ่นก็มีความสุขนะเฮานะ
เบิ่งว่าติ
เพิ่นเบิ่งให้เฮาเฮาก็ดีใจ
เฮาก็หาอยู่หากินมาแต่หน่อยแต่พอแต่แม่ผ้า ออกจากท้องแม่มาก
ถือเสียมเลยบ่ ภาษาวาตัวเว้ย
ยางเป็นกับไปเลยเด้บ่าวปุ้ย
ป่าตัวมันคนธรรมดาตัว
แม่นยางเป็นไปเลย
ออกจากตีนกินถือเสียมออกมาพร้อม
ถ้าว่ามีอาชีพสิไปเฮ็ดทางอื่นคือเพิ่นนั่นไปอาชีพใหม่เนาะเฮานี่คือกลับมาหาอยู่หากินอยู่บ้าน
ทำหน้า เพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็ค้าขายเป็นสิแหม
ของกูกันละ
เฮ็ดจังได๋ดามเสียมยังสิบ่ของหมดลูก นี่ถือมาคักมาแน่แต่เสียม
ก็หากินเลยติ
ฟังแล้วเนี่ยเราเว้นวรรคอยู่
แล้วเหรอ เว้นอยู่วัดรุ่นนะ
แซ่บคักแน่นอนต้มก็ได้
แซ่บแซ่บ
วันคักอยู่เด้
นั่นก็นั่นแล้ว
อืม
แซ่บบ่แซ่บ
ยังแม่เปียงอัน
พ่อ ปล่อยหวานพ่อคักแล้ว
พอยังรุ่น
อนุญาตบัตรคำเขาบ่ปุ๋ยเอ้ยเอา
กินคักหลายแล้ว
บ่
ซะเด้อ
มีแต่ได้กินได้ไฟรุ่นแจ่มอยู่เนี่ย
เอาเลย
แม่น
ไม่จมกระดูกวันนี้
น้ำก็เมดถ้วยแล้วเนาะ
บ่มันคักอยู่เด้
ปลาก็หมดสามหมกแล้วแม่
รสแซ่บครับพี่น้อง
บ่ออกก็สิเฮ็ดจังไดอยู่
โอ้ พี่เด้อสันไล
ไก่บ้านนั่นออก
เอาใจเลยครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ติดตามชมครับอิสานบ้านดงน้อยครับขอบคุณลุงครับขอบคุณลุงน้องครับคือว่าคู่นิ้วครับอยู่ไห่ปลาบึกมาโตบักใหญ่ๆครับพี่น้องคือว่าต้มยำหรือว่าหมกจังซี่โอ้สุว่าคักวันนี้อ่ะ
แซ่บคักนะ
เอาอยู่
คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
จ้า